ผมต้องมา ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีในชั้นแรกผมก็ทราบตั้งนานแล้วว่า พระราชกำหนดนี้ออกโดยมิชอบแต่ว่าเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติเพราะว่าในอยู่ในสถานการณ์โควิด ผมก็ เพื่อเห็นแก่ส่วนรวมผมจึงไม่มาร้องทุกข์กล่าวโทษแต่เมื่อการเวลาผ่านไปถึงปีเศษแล้วสิบห้าเดือนแล้ว ท่านก็ ยังคง ไม่ยกเลิกและเดินหน้าที่ประกาศไปต่อไปเรื่อยๆ และผล ของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อเนื่องยาวนาน เป็นเหตุแห่งความเสื่อมทรุดในด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง และก็พี่น้องประชาชนอยู่ในสภาวะยากลำบากและการประกาศ ภาวะฉุกเฉิน ข้อกำหนด ต่อเนื่องยาวนานถึงยี่สิบห้าฉบับแล้ว ท่านก็ ไม่สามารถบริหารจัดการ ให้ โควิดละลายหายไปได้ แต่กลับยิ่งเพิ่มความเดือดเนื้อร้อนใจ ให้กับพี่น้องประชาชนยากลำบากในการทำมาหากิน การเงินฝืดเคืองดังที่ปรากฏ และเมื่อ ไม่กี่วันนี้ท่านก็ยังใช้อำนาจ มาควบคุมเรื่องการ ชุมนุมของพวกกับผม แล้วก็ใช้กฎหมาย ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งตำรวจก็ทราบดีอยู่แล้วสน.ชนะสงครามผมมีหนังสือให้ทบทวนข้อกฎหมาย เรื่องเรื่องนี้แหละครับแต่ก็ยังดึงดันที่จะแจ้งข้อกล่าวหาประกอบกับ นายตำรวจใหญ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ สองสามท่าน ข่มขู่ว่าจะจำคุกสองปีเนื่องจากการฝ่าฝืนพระราชกำหนด ครั้งนี้ ผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกร้องให้ทุกคนเคารพกฎหมายแต่ท่านไม่ไม่เคารพกฎหมายเสียเอง และตำรวจ ที่เป็นลูกน้องท่านไม่ใช่ทุกคนหรอกครับ ก็ เอากฎหมายเถื่อนพรกฉุกเฉินเถื่อนที่ท่านประกาศเนี่ย มาบังคับใช้ข่มขู่จะดำเนินคดีและ แจ้งความดำเนินคดี ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าตำรวจท่านใดยังมีพฤติกรรมข่มขู่อีกดำเนินดำเนินคดีใน กฎหมายพรกฉุกเฉินผมจะดำเนินคดีตำรวจทุกท่านคนนั้นและผมจะฟ้องร้องโดยตนเองด้วยครับผม คือหลักฐานเนี่ยผมบรรยายเหตุในฟ้องแล้วว่า พรกฉุกเฉินนี่ออกโดยมิชอบอย่างไรคือออกโดยอำนาจอาศัยอำนาจตามความในมาตราสองหนึ่งแปดของรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ เมื่อเมื่อพรกมีอำนาจเกิดขึ้นจาก จาก รัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งแปดเนี่ย จึงเกิดอำนาจขึ้น อย่างเช่นพรกฉุกเฉินเขาก็จะอ้างว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตราห้าของพรกฉุกเฉินปีสี่แปดเขาจึงมีอำนาจขึ้น แล้วข้อกำหนด ที่ประกาศ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าฉบับเนี่ย เขาก็อ้างมาตราเก้า อาศัยอำนาจตามมาตราเก้าของพรกฉุกเฉิน เพราะนั้นการการจะบังคับใช้กฎหมายต้องอ้างมาตรามาตราของกฎหมายแม่เป็นตามลำดับชั้นแต่ในเรื่องนี้กฎหมายแม่คือรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ เมื่อมันเมื่อพรกฉุกเฉินออกมาจาก รัฐธรรมนูญตามมาตราสองหนึ่งแปดที่ ที่คุ้มครองสิทธิของบุคคลเช่นการชุมนุมเนี่ย มันสิ้นสุดลงแล้ว พรกฉุกเฉินก็ต้องสิ้นสุดลงด้วย แต่แต่เข้าใจว่าด้านเทคนิค คือคุณวิษณุอาจจะลืมไปไม่มีใครกล้าท้วงติงจึงหลุดมาแล้วก็มาบังคับสร้างความวุ่นวายให้กับคนในชาติจนถึงทุกวันนี้ที่มันลำบากลำบนความเป็นจริงแล้วสิทธิในการชุมนุมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาตราสี่สิบสี่แล้วครับผม